สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้เราพามาดูเชฟโรเลตคูดนะครับผมคันนี้รถปี สองพันสิบสอง นะครับ สีขาว เอกสารครบพร้อมโอนนะครับผมรถราคาออกห้างคันนี้เกือบล้านนะครับ ผมขายหลักหมื่นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันก่อนนะครับ ดูรอบๆคันนะครับผม สีสันสวยงาม สวยกิ๊บได้ล้อแม็กขอบ สิบแปด ทรงเบนซ์หล่อๆเลย ดูท้ายกุญแจรีโมทนะครับ ดูอ่าหล่อจ้าดูท้ายนะครับผมอ่าดูท้ายก่อน กว้างนะครับ ใส่เด็กได้สักห้าหกคนนะครับผมอ่าพอ มาดู ดูราคารถราคาแปดหมื่นห้านะครับ ดูภายใน หล่อโพดอ่า เอกสารครบพร้อมโอนเลยนะครับคันนี้ ภายในสวยกิ๊บพอมาดูคันนี้ ตัวรถอยู่หนองหานอุดรธานีนะครับ สนใจสอบถามได้ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เจ็ด หก แปด เก้า เก้า นะครับ คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มสุดๆเลยนะครับ ราคา แปดหมื่นห้าพัน พอครับ ดูรายละเอียดตัวรถชัดๆเลยนะครับผมหล่อจ้าฟิล์มดำภายในสวย เกียร์ออโต้เอกสารครบพร้อมโอนภาษีหกเจ็ดไฟท้ายหล่อคันนี้เลขไมล์แสนสี่หมื่นโลนะครับสตาร์ทครั้งเดียวติด แอร์เย็นเจี๊ยบ เครื่องนิ่งๆ test เกียร์นะครับเช็คโค้ดต้อง test เกียร์นะครับผมว้าวเกียร์พร้อม รถสวย พร้อมใช้งาน สนใจเราโทรมาคุยกันนะครับผม ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เจ็ด หก แปด เก้า เก้า นะครับ สวัสดีครับ